อ้าวเที่ยวแรกครับ หลังจากเราหาปลาไหลเรียบร้อยแล้วไม่ได้สักตัว ได้ตัวเล็กๆเราถือว่าไม่ได้ครับ <laughs> แล้วก็ทำการขนดินเลยครับ3 คันครับวันนี้ เอ้ย4 คัน วันนี้ น้องบอกนาวไม่มาครับว่างานเราน้อยก็เลย ไม่มา น้องนัดเที่ยวแรกครับวิ่งแบบสบายๆชิวๆติดกับราดยางครับ จัดไป ความลึกเอาเท่าไหร่ว่ามาครับ ตึ้มโอ้โหจานเต้ยอ่ะ จัดหนักจัดเต็มตีท้ายเมียเลย ดินค่อนข้างจะเละๆหน่อยครับ แล้วก็มีหน้าดินตรงนั้นได้ประมาณไม่ถึง100 เที่ยวหรอก แต่เรามาได้ มาแล้วก็ต้องเก็บ จัดไปครับผสมเล็กผสมน้อย ดีกว่าอยู่เฉยๆครับ ดูอยู่เฉยๆไม่ได้อะไรนะ อันนี้10 บาท20 บาทก็เอาไปครับ ต่อวัน เห็นไหมหน้าดินครับ ผสมไปเลย เนี่ยพูดถึงหน้าดินสวยเนี่ย คนขับวางแผนได้ดีมาก ยอมรับเลยครับ โคลนลึกประมาณ 1.50 เมตรเลยเนี่ย ฟีนไปไว้ฝั่งโน้นหมดเลยครับ เอาลึกขนาดไหนนี่มิม เอาลึกลึกไหม เอาลึกไหม ลงจาก โคลนไปประมาณ1 เมตร โอ้ ขึ้นลาดยางแล้วเหยียบเลยครับ สี่คันพอ วันนี้จัดเต็มวันเลยครับ ดินน่าจะ 100 เที่ยว เอาลงไป 1 เม็ด จรึบ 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 โอ้ แต่ก็ดินสวยเหมือนกันนะ ถ้าเจ้าอื่นเขาไม่เอานะ <laughs> ที่ขนาดนี้ ดินแค่นี้ครับ เขาจะมองข้าม แต่เราไม่ได้มองข้ามครับ เก็บให้เรียบ อ้าว โปะด้วยหน้าดินครับ <laughs> สุดยอด